สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาในสาระเรื่องความรู้ของการเลี้ยงไก่บ้านไว้กินไข่นะครับ ก็สิถูกจ่มนะครับว่าเลี้ยงไก่แล้ว เอ่อ เลี้ยงไก่ตัวหนึ่งไว้กินไข่หน่วยหนึ่งนะครับ ไก่นี่นะครับ มันสิไข่มื้อมื้อละหน่วยนะครับ ไก่มันสิไข่มื้อละหน่วยนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งนี่นะครับ มันสิไข่ออกมาหลายสุดนี่ก็ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดหน่วย แล้วมันก็สิพักครับ ประมาณว่าเดือนหนึ่งมันสิไข่ สิบห้าหน่วยตีไว้เลยครับสิบห้าหน่วย แล้วข้าวนี่นะครับพอคำนวณค่าอาหารนะครับ ไก่ตัวหนึ่งนี่ มันสิกินอาหารตอนเช้านี่ ถ้าคำนวณเบิ่งแล้วเอามาตักชั่งเบิ่งอีหลีแล้วนะครับ มันสิกินอาหารอยู่ประมาณสองขีดนะครับ ตอนเช้านะครับ หัวอาหารบวกข้าวเปลือกนี่ครับ ราคาทุนจะอยู่ที่กิโลละสิบสี่บาทนะครับ เฉลี่ยนะครับ กิโลละสิบสี่บาทนะครับ บวกลบคูณหารกันเรียบร้อยนะครับ กามื้อหนึ่งนะครับเฮาสิ ใช้ทุนนะครับ ในการเลี้ยงไก่บ้านไว้กินไข่นะครับ ประมาณ เอ่อมื้อละหก ถึงมื้อละเก้าบาทนะครับ แล้วได้ไข่หน่วยหนึ่งครับ ได้ไข่หน่วยหนึ่งนะครับ ได้ไข่หน่วยหนึ่งนะครับ อ่าแลกกับ ค่าทุนอาหารอยู่ที่ อ่าหกบาทถึงเก้าบาทนะครับ ถ้าเราไปซื้อไข่นะครับเราก็ได้สามหน่วยนะครับ อันนี้ก็คือว่า นะครับ มาบอกนะครับ แล้วที่นี่ของผมนี่ ในกรณีของผมคือผมเลี้ยงไก่ไว้ ก็คือว่าเอาไก่แม่ให้มันกกลูกไว้นะครับ มันออกลูกไข่ออกมาแล้วนะครับ ไข่ออกมาบ่เรียบร้อย มันมีลูกเรียบร้อย กกลูกอยู่กินอาหารที่มีโปรตีนสูงนำลูกน้ำนำลูกมัน จนกระทั่งลูกมันนี่ บัดนี้ลูกมันนี่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมานี่ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ไข่ซ้อนออกมาครับ ในขณะที่มันไข่ซ้อนออกมานี่ ผมยังบ่เอาแม่มันออกนะครับ ผมยังบ่ได้เอาแม่มันออก เพราะว่าตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้บ่ได้เซาเมื่อยเลยนะครับ อิจฉาขนาดนะครับ ตัวผู้เมียเวียนเวียนเวียนนะครับ เมียประมาณเกือบสิบตัวนะครับ เวียนกันเรื่อยๆนะครับ ตัวผู้นะครับ บัดนี้ผมก็เลยสิให้ตัวผู้เซิงสองตัวข้างในแล้วๆนะครับ สองตัวนั้นขึ้นไข่แล้ว ผมจังสิเอาตัวนี้เข้าไปว่าเถอะครับ แล้วคราวนี้ตัวนี้มันก็ไข่ครับ ไข่ทุกมื้อครับ ประมาณถ้านับก็ แม่นี่สิได้ประมาณเกือบสิบหน่วยแล้วครับ ประมาณแปดเก้าหน่วยแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้เราก็สิเบิ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเฮาเลี้ยงไว้กินไข่อีหลีมันบ่คุ้มนะครับ มันบ่คุ้ม ในขณะที่เขาเอื้นว่านะครับ อันนี้อันนี้คือก็คือกรงที่ผมใส่อนุบาลไก่น้อยนะครับ ไก่น้อยกับไก่แม่นะครับ สาเหตุที่ยังเอาลงไปบ่ได้ก็เพราะว่านะครับ ไก่สองตัวนั่นนะครับ มันก็เพิ่งขึ้นไข่นึงนะครับ มันเพิ่งขึ้นไข่นะครับแต่ไก่ตัวผู้มันก็เพิ่งทับไปนะครับ ขึ้นไข่เดี๋ยวเขาก็จะจะป่งลงไปไปเบาะในท่อแล้วนะครับสองสองนี่บ่แม่นเพิ่งขึ้นไข่เพิ่งขึ้นกกนะครับเนาะ เพิ่งขึ้นกกไข่ขึ้นเพิ่งขึ้นฟักไข่นะครับบัดที่นี่นั่นไก่ตัวนี้นะครับ นี่ที่มันเลี้ยงลูกอยู่นี่นะครับ ที่มันเลี้ยงลูกอยู่นี่ มันกับบังเอิญกับไข่ออกมาแล้วนะครับ ประมาณหน่วยที่เก้าหน่วยที่สิบ นะครับ จำไม่ได้นะครับ ประมาณสิบหน่วยแล้วนะครับ บัดทีนี้พอมันโอ้ยพอมันขึ้นไข่มาเออพอมันไข่มาจังซี่นะครับ ผมสิบ่เอามันลงไปอันผสมเลยเลยครับบ่สิสิบ่เอามันลงไปทับเลยสิปล่อยให้มันไข่สุดซะก่อนว่าครับพอมันไข่สุดปุ๊บผมก็จะเฮ็ดทำสาวแม่ไก่พอทำสาวเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจังจะเอาไปให้ตัวผู้ทับนะครับ จังสิเอาไปให้ตัวผู้ผสมนะครับ บัดนี้มันมัน ถ้าเกิดเฮาเลี้ยงไว้จังซี่นะครับ อ่าจังใดเฮาก็บ่ได้อันเฮาบ่ได้เอามันผสมอยู่แล้วเพราะว่ามันตอนนี้มัน ตัวผู้บ่ว่างนะครับ ตัวผู้ติดเมียน้อยอยู่นะครับ อ่าเฮาก็เลี้ยงไว้ให้มันเลี้ยงอยู่นำลูกนะครับ จนกว่ามันจะไข่สุดบัดนี้ครับ ไข่สุดคือจังไดไข่สุดก็คือว่า เอ่อ สมมติว่ามื้อนี้มันไข่จังซี่เฮาเบิ่งเลยครับ มันสิไข่เวลาแบบว่า บ่ลื่นกันชั่วโมงหนึ่งสมมติว่าเฮาเคยเก็บไข่มันสี่โมงแลงสี่โมงครึ่งจังซี่นะครับทุกๆสี่โมงครึ่งเฮามาเบิ่งครับ ถ้ามื้อนี้มันบ่ไข่ครับ มื้ออื่นมันบ่ไข่นั่นคือว่าไข่มันสุดแล้วพอไข่มันสุดแล้วปุ๊บเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดทำสาวแม่ไก่ แล้วก็ค่อยเอาไปเข้าผสมกับพ่อไก่นะครับทำสาวไว้ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ แล้วค่อยเอาเข้าไปผสมนะครับเนาะอันนี้เฮาก็สิเก็บไปกินนะครับ เก็บไปทอดกิน เพราะว่าไข่ในนี้ไม่มีเชื้อนะครับ เป็นไข่บริสุทธิ์ซิ่งๆนะครับ เป็นไข่ซื่อๆบ่มีเชื้อนะครับ ผมเฮ็ดสองตัวนี่อีกตัวหนึ่ง นะครับ ข้างนี้ไอ้ตัวนี้นะผมเฮ็ดสาวนะครับ ผมทำสาวไว้ มันก็ มันก็จะไข่แหละล่ะ แต่ว่าตัวผู้มันบ่พร้อมเนาะนะครับ ผมก็เลยเออเลี้ยงไปกินไข่ไปเลยนะครับเลี้ยงไปกินไข่นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งไข่มาประมาณหน่วยที่หกนะครับนี่นี่นี่ครับโอ้ยใช่ละโอ้โอ้นี่เลยครับนะครับไข่ประมาณหน่วยที่หกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไข่ประมาณหน่วยที่หกนะครับ เขาก็เก็บเอาไข่มาเลยนะครับ เห็นนะครับ ได้ไข่แล้วครับสองหน่วยนี่ครับ เบิ่งมานี่มานี่ ในขณะที่ทุนเฮาอยู่ที่ประมาณ มื้อละ สิบสอง ถึงสิบห้าบาทนี่ประมาณนี่ นะครับเฮาได้ไข่สองหน่วยนี่ไหมครับนะครับ ก็เลยเข้าใจนะครับเป็นอันเข้าใจว่าเป็นหยังนะครับเขาคือด่านะครับ <laughs> แต่ว่าด้วยสาเหตุที่ว่า ไก่ผู้นะครับมันบ่พร้อมผสมเฮาบ่แม่นว่าสิเอาไก่ตัวใดมาผสมมันก็ได้บ่แม่นสิเอาตัวใดแบบผสมสะผสมไส้นะครับเพราะว่าจังได คนที่ติดตามนะครับคนที่เพิ่นอันนี้เฮาเพิ่นก็อยากได้ของของแท้ไปของสายนั่นสายนี้ไปอีหลีนะครับอันนี้เฮาก็เลยอ่าต้องจังไดมันก็ต้องจำยอมที่จะพักเนี่ยไก่ไว้นะครับคือว่าเลี้ยงกินไข่มันไปซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดตัวผู้นะครับตัวผู้มันนี่เฮาตัวผู้มันว่างแล้วเฮาจังสิเอาตัวแม่นะครับเข้าไปผสมนะครับ เข้าไปทับนะครับ อ่า กะสิมีตอนนี้ที่ผสมกับสายอันชะไนอยู่กะสิมีสายกอยง่อนปานบุรีนะครับกอยง่อนปานบุรีที่กำลังกินอันนี้นะครับ อ่ากะที่ผสมกับพอนี่นะครับ สายชะไนดอนเมืองนะครับ ลูกมันกะที่ผมทายลงมานี่นะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ ครับตัวนี้นะครับ สายง่อนสิบเจ็ดยกนะครับ โอเคนะครับเนาะสาเหตุที่เขาด่ากันย้อนนั่นสิแหละครับ นะครับ ไข่หนึ่งฟองนะครับ ประมาณหน่วยละสามบาทนะครับหน่วยละสามบาท แต่ว่าต้นทุนนะครับค่าให้อาหารมันนี่ ประมาณตกไปมื้อละ หกบาทถึงมื้อละแปดบาทนะครับ มันก็เลย มันได้บ่คุ้มเสียนะครับถ้าเกิดเฮาสิมาเลี้ยงไก่กินไข่กินไข่อีหลีนะครับ มันก็บ่บ่ได้บ่คุ้มเสียแต่ว่าบัดทีนี้ครับถ้าเกิดพิจารณาว่านะครับ อัน ผู้เฒ่าหรือหลายๆคนนะครับที่เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้ แล้วเพิ่นปล่อยให้มันเป็นไข่เน่าไปเลยนะครับปล่อยให้มันเป็นไข่เน่าไปเลยแล้วบ่ได้เอามากินอันนั้นแฮ่งเสียประโยชน์หลายกว่าเฮาเอามากินซุมื้อครับ อันนั้นแฮ่งเสียประโยชน์หลายกว่านะครับผมจะบอกให้นะครับเฮาเกลือมันซุมื้อแต่ว่าหนึ่งไข่ก็บ่บ่ออกมาสองนะครับมันเป็นไข่เน่าแล้วก็ถิ่มสามเฮาก็ได้เกลือเหยื่อมาซุมื้อแล้วเฮาบ่ได้อีหยังเลยนะครับที่มันเป็นไข่เน่าหั่นนะครับ อ่า นะครับอันแบบที่ผู้เฒ่าหลายๆคนนะครับเพิ่นก็เฮ็ดนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบว่าปล่อยให้มันเน่าคาห้างปล่อยให้มันเน่าแตกจังซั่นนะครับมันได้บ่คุ้มเสียนะครับสู้ว่า นะครับถ้าเราส่องส่องเชื้อไข่เป็นนี่นะครับ ไก่มันไข่ออกมาประมาณสอง สองสัปดาห์นะครับ ประมาณสองสัปดาห์ ไก่มันเริ่มขึ้นฟัก เฮาส่องเบิ่งนะครับ หน่วยใดบ่มีเชื้อนะครับ หน่วยนั่นอนาคตจะเป็นไข่เน่าไปได้นะครับ เฮาก็ฟ้าวเอามากินได้เลยนะครับ เอามากินได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ ส่องเชื้อไก่นะครับ เออ ส่อง ส่องเชื้อไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ มันอาจสิเห็นนะครับ ผมภาวนาว่าให้มันเห็นนะครับ กล้องนะครับ จะได้เข้าใจ จะได้เบิ่งเป็นนะครับ อ่า บ่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวเด็กน้อยนะครับ หรือว่าผู้เฒ่านะครับ แต่ยังไงติดต่อคลิป อ่า ติดตามชมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับ ไข่หนึ่งฟองนะครับ ทุนเลี้ยงไก่อยู่ประมาณ หกถึงแปด บาทนะครับ ต่อแม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ